ดูแล้วน่าจะรอดนะเพื่อนๆน่าจะตก สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเย็นนะครับไม่เย็นแล้วล่ะมืดแล้วล่ะนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะครับเพื่อนๆ ลูกค้าก็น่ารักมากนะครับ ฝนตก ซื้อเศษถุงอย่างเดียว ดูนะครับ ก็ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาสามทุ่มแล้วครับเพื่อนๆ ลูกค้าก็เริ่มเงียบแล้วแหละ เดี๋ยวสักพักก็ว่าจะเก็บจะเก็บร้านแล้วแหละครับ ฝนมันตกถึงจะกางผ้าใบแต่ก็ บางทีมันมันเฉอะแฉะเนาะมันก็นั่งได้อยู่นะฮะ แต่ก็มีลูกค้าหลายคนที่มานั่งอ่ะเขาก็กินเสร็จเขาก็รีบไป แต่ลูกค้าก็อีกหลายคนเหมือนกันที่สั่งใส่ถุง แล้วก็ขอถ้วยโฟมกลับไปกินที่บ้านหรือกินที่ห้องอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมก็ได้เวลาไปล้างแก้วล้างถ้วยล้าง จานนั่นแหละ พิจารณาดูก่อนว่าจะล้างแบบไหนล้างยังไงเพราะฝนมันตกแบบนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บร้านแล้วนะครับเพื่อนๆเก็บร้านแล้ว ยอมแพ้น้องฝนแล้วนะครับวันนี้ ยอมรับเลยแหละว่า น้องฝนมาทำให้เรา ขายของลำบากเลยวันนี้ นี่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า ลูกค้าวันนี้ก็โอเคอยู่นิดนึง ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ห้องเนาะผมจะ ถ่ายตอนถึงห้องให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึง ไปครับรีบเก็บของกลับห้องกัน ครับเพื่อนๆแล้วก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่าไม่อาบไม่ได้เปียกฮะ ปั่นจักรยานมากับคุณศรีภรรยาตะกี้นี้เปียกหมดเลย ปั่นจักรยานเข้ามาห้องแล้วครับ ก็วันนี้ก็ ยอดขาย ก็โอเคนะฮะในระดับ หนึ่งนิดๆเพราะตั้งแต่ฝนตกลูกค้าก็ มาแบบกระยอมกระยำเราก็เลยปิดร้านดีกว่ารีบมาแบบ กลับมาพักผ่อนกลับมาตัดต่อวิดีโอลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดู ลง Facebook ให้ให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่าเนาะ โอเคครับไม่พูดเยอะละเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสัก สิบโมงเจอกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ